โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบ เจอกันอีกเช่นเคยครับเดี๋ยววันนี้จะมี อุปกรณ์มาแกะแล้วก็รีวิวอีกเช่นเคยนะครับแต่วันนี้จะเป็นแนว สำหรับคนรักรถหน่อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ท่อแทนแคทนะครับ ที่ว่า เราจะถอด แคทออก ไปขายหรือเก็บไว้อะไรก็ได้นะครับอันนี้เป็นท่อแทนที่ผมสั่งมานะครับ จาก ออนไลน์เลยครับจาก LAZADA เลยเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น แนวของคนชอบ สายซิ่งนะครับแต่งรถ อันนี้ผมก็ซื้อมาจะมาใส่รถตัวเองนั่นแหละครับ คือพอดีว่าจะถอด ท่อไอ้แทนไอ้ท่อแคทออกนะครับผม ก็จะเอาไปขายครับช่วงนี้กำลังได้ราคา ผมก็เลยสั่งจากเน็ตมาเลย บางคนที่ไม่รู้ว่าจะซื้อจากไหนอะไรยังไงนะครับสามารถสั่งในเน็ตได้นะครับผม สั่งจาก LAZADA เลยครับ เขาก็ห่อมาอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ผมสั่งไป วันพฤหัสนะครับวันศุกร์ยังไม่มาเพิ่งมาวันนี้วันเสาร์ครับผม ก็ใช้เวลาไม่นานครับ แป๊บเดียวนี่ครับผม เป็นของไอตัวนี้จะเป็นของ 1.9 นะครับ Blue Power นะครับ DDI รู้สึกว่าจะใช้ได้ตั้งแต่ รุ่น All New ตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปีล่าสุดนี้เลยนะครับ ปี 20 เลยนะครับ นี่ก็เป็นแบรนด์จาก ทางร้านนะครับผม Gutjung Ch นะครับ อุปกรณ์ ตกแต่งรถยนต์นะครับผมเขาก็น่าจะขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์ หลายอย่างอยู่ครับ นี่ครับก็อย่างที่เห็นเลยครับ เป็น เลสแท้นะครับผม เพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่นะครับคน ที่ชอบแต่งรถนะครับผม ก็ราคาก็พันต้นๆนะครับ 1,100 กว่าบาทครับผม ที่ผมสั่งมาแต่ผมจำไม่ได้ว่าพันเท่าไหร่แต่ไม่ถึง 1,200 ครับประมาณ 1,100 กว่าบาทนี่แหละครับ แล้วพอดีมีอุปกรณ์ครับว่าจะ ใส่เองครับผม คือบางคน เราไม่อยากเอาไปร้านอย่างเงี้ยเราก็สั่งมาแล้วก็เอามาใส่เองได้นะครับนี่ครับ ก็สวยงามครับ มาถึงแล้วครับ รู้สึกว่าจะใช้ประแจเบอร์ 14หรือเปล่าครับคัน ก็ขันฝั่งหัวมันจะเป็นอยู่ตรงในรถผมก็อธิบายไม่ถูกเดี๋ยวเอาไว้จะทำ วิดีโอตอนที่เอาไปใส่ ให้ดูด้วยนะครับผมเผื่อเพื่อนๆคนที่อยากจะซื้อมาใส่เนี่ยก็ ซื้อมาใส่เองได้เลยครับ แล้วก็เนี่ยครับอยู่บ้านแล้วก็สั่งแล้วก็มาถึงเลยครับคือไม่ต้องไปหาซื้อครับ บางคนก็ไม่รู้ว่าจะซื้อจากไหนไป บางทีไปร้านเขาก็อาจจะชาร์จอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า อาจจะเอา ท่อแคทแลกไปเลยอย่างเงี้ยครับ ผมจะบอกไปเลยนะครับว่าท่อแคทมันมีราคานะครับผมเพื่อนๆอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับผม เราหาซื้อ ท่อแทนแคทอย่างที่ผมซื้อมานี่ก่อนครับแล้วค่อยไป ถอดเก็บไว้ก่อนครับมันมีราคาขึ้นราคาลงนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยมันตอนนี้ ล่าสุดเลยเขารับซื้ออยู่ประมาณ ท่อแคทของผมนะที่อยู่ในรถนะครับของผมก็เป็น 1.9 นะครับ Blue Power เหมือนกันครับปี 2000 เท่าไหร่วะผมจำไม่ได้น่าจะ 16 หรือเปล่านี่แหละครับ มันได้ราคาประมาณ 3,200 นะครับตอนที่ผม search ดูอยู่ในเพจกลุ่มใหญ่เขานะครับผมมันมีขึ้นมีลงนะครับ มันก็เหมือนราคาทองคำนี่แหละครับไอตัวนั้นน่ะที่เป็น กลมๆอะครับที่ออกจากเครื่องยนต์ บางคนไม่รู้ก็เสียเหลี่ยมร้านเขาก็มีเยอะนะครับผม ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับถอดเก็บไว้ใส่ท่อนี้แทนครับรอราคาขึ้นค่อยขายก็ได้ครับหรือ เวลาอยากใส่คืนก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยว ยังไงผมจะทำคลิปวิธีการใส่ให้ดูด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวจะ ปิดวิดีโอเพียงเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับอันนี้ก็คือสั่งจาก LAZADA นะครับก็ได้ของก็อยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์แบบนะครับโอเคครับเป็นสแตนเลส เลสแท้นะครับผม ใส่ก็จะทำให้เสียงออกใสๆนิดครับผมนิดนึง แต่ถ้าใส่เต็มใบนี้ออกแน่นอนครับเสียง นี้โล่งนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอดูคลิปตอนใส่นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ